สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าวันที่สองของเที่ยวเชียงใหม่กับพ่อวันที่สองนั่นเองค่ะ เริ่มต้นเช้าวันใหม่เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะคะ ที่เป็นโซน breakfast ของโรงแรม Let's go พ่อสั่งอันนี้ก่อนเขาบอกสั่งอันนี้ไข่เขาจะทำให้สดๆไปเช็คเอาท์กันแล้วเดี๋ยวเราไปต่อสำหรับวันนี้ค่ะ Let's go สวยงาม ส่วนห้องน้ำแบบว่างามมากๆ ถือว่าเป็นบรรยากาศโซนแบบในโซนโซนห้องน้ำของตรงนี้ในปั๊มที่ถือว่าสวยมากๆเลยค่ะแล้วคือไซส์ใหญ่มากๆคือเหมือนเป็นปั๊มก่อนที่จะขึ้นเขาอ่ะเพราะฉะนั้นว่ามันก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีที่จะแบบทำให้ใหญ่ขนาดนี้นะโอเค ตอนนี้เรามาถึงโป่งแยงจังเคิลกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หลังจากขับแบบคดเคี้ยวเลี้ยวรถมาก็ ที่นี่มันมีทั้งเล่นกิจกรรมแล้วก็มีทางคาเฟ่ด้วยนะ ก็ถ้าเกิดแบบใครอยากมาให้คาเฟ่ก็ได้แต่น็อตอะมีความตั้งใจว่ายังไงก็จะต้องเล่นไปซื้อตั๋วเล่นกันดีกว่า นี่ซื้อซื้อเหรียญนะคะ สองคนสามร้อยเขาบอกให้มาทางซ้ายแล้วเดินต่อ นี่ไง Jungle Coaster ไป ทาดาน ก็จริงๆข้างบนมันก็เขาไม่ให้ถ่ายนะ แต่เพิ่นว่าถึงตรงนี้มันหยุดแล้วเดี๋ยว อ่ารถอ่ะเขาจะดึงขึ้นไปนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าถ่ายได้ก็เลยหยิบมาถ่าย ถ้าอยากมาก็ลองเล่นคนเดียวก็ได้นะ มีคนเล่นคนเดียวเยอะแยะมากเลยอ่ะ ไม่ต้องซีเรียสว่าแบบ จะอะไรนะ แต่ว่าไหนๆก็มากับพ่อก็ ชวนชายชุดดำมาเล่นด้วยซะเลย เดี๋ยวน้องจะเก็บบรรยากาศขาขึ้นให้นะคะ ปล่อยมือเดี๋ยวเขาจะดึงไง ว้าว
ปล่อยมือ
<laughs> นี่ไงตรงนี้เขาเป็นช็อตปล่อยมือนะ เพราะเดี๋ยว
ไม่ถ้า
เขาจะดึงรถ
ขึ้นหลายรอบอ่ะ
ขึ้นไป
ไม่ต้องเบรกเลย เพราะมัน เราไม่เสียวไง
ข้างล่าง นี่นะ เขาก็จะหมุนกันมาแต่ตรงนี้แหละ คือจริงเขาก็จะมีช็อตว่าแบบปล่อยไม่ปล่อยปล่อยไม่ปล่อยอะไรนะ มันก็เป็นการชมวิวไปในตัวนะคะขึ้นเนี่ย ก็ถือว่าสนุกดีนะดีดีกว่าปล่อยเราลงแล้วให้เราเดินขึ้นอ่ะ
ใช่กำลังคิดอยู่เฮ้ยเราจะต้องเดินขึ้นอย่างนี้
อ๋อ อันเนี้ยเป็นรางถูกปะแต่ตรงเนี้ยเป็นเส้นเห็นปะตรงกลางอะแน่เลย ก็คืออันที่ปล่อยปกติก็ลงไปแต่อันนี้พอเป็นเส้นสลิงก็ให้ วู้ ว้า <laughs> อีกสักอีกสักหยาดหยด เมื่อกี้เป็นไงสนุกไหมพ่อพ่อรีวิวดิ โอเค <laughs> สั้นจังเลย จริงๆทางนี้มันก็อันตรายนะทุกคนเดินทางถนนอะแต่ว่าให้เดินทาง เมื่อกี้ที่เป็นบันไดอะ โอ้โห พ่อเมื่อกี้หัวใจเนาะเต้นแบบเจ็บอะเต้นจนเจ็บอะนี่ค่ะทางที่เราขึ้นขาไปนะเมื่อกี้ มันจะเป็นแบบ ความบันไดเห็นไหมทุกคนพอเห็นไหม แล้วคือมันหวาดเสียวมากคือถ้าใครไม่ถนัดอะก็แนะนำว่าเดินอ้อมเป็นทางถนนแล้วก็เดินแบบเรียบๆเอาก็ได้นะคะคือ ไม่ไหวอะคือน็อตไม่ไหวจริงๆไป ไปต่อกัน มาถึงแล้วค่ะทุกคนม่อนอิงดาวเมื่อกี้เราเช็คอินแล้วนะคะก็คือเดินขึ้นมาที่บอกว่าเป็นโซนสำนักงานก็ คือจ่ายตังค์หมดแล้วเพราะฉะนั้นก็ชิล แต่ว่าห้องจะพร้อมตอนบ่ายสอง ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะเข้าได้นะคะห้องยังไม่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปหาข้าวเที่ยงกินกันก่อน เนอะ
왜 그럴까? 사람들은 그냥 봄 기운이 좋아 눈치 없이 밖을 나가는 걸까? 왜 이럴까? 뭐가 설렌다고 봄바람이 좋아 내 맘도 모르고 다 불어. Flower sunshine 완벽한 하루 사실 너와 수 있다면 얼마나 좋을까. 좋아한다고 말하기가
ไร่ดอกไม้นะคะ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับม่อนอิงดาวเมื่อกี้นะ เมื่อกี้เรากำลังจะเดินไปทานข้าวแล้วพ่อก็เรียกว่าถ่ายตรงนี้หน่อยก็ดีนะ อุ้ยมีไก่ด้วย
내 곁에 있고 싶어. 딱 붙어서 봄이 지나갈 때까지 다른 사람 다 사라져라. 나만 봄. 왜 그럴까? 사람들은 그냥 봄 기운이 좋아 눈치 없이 밖을 나가는 걸까? 왜 이럴까? 뭐가 설렌다고 봄바람이 좋아. 내 맘도 모르고 다 불어.
นะคะ มุมจากที่พักของเราอาจจะมีความโดนบังเล็กน้อยนะ ห้องสิบเก้าเนี่ยจริงๆห้องจริงๆห้องตั้งแต่ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ดอะก็คือเหมือนจะโดนบังหมด นี่ค่ะท่าแดนห้องนอนของเราในค่ำคืนนี้ค่ะ ก็คือจะมีแค่เตียงเลยนะ นี่สิ่งที่มีนะคะ ที่จะให้ก็จะเป็นเช่น มีน้ำ มีแก้วน้ำนะคะ มีรายการอาหาร มีน้ำร้อน มีไดร์เป่าผม แล้วก็ทีวีนั่นเองที่สำคัญ แอร์ กระจกนี่ขาดไม่ได้นะคะที่ต่อมาเรามากันที่ม่อนอิงดาวคาเฟ่นั่นเองค่ะ จะเดินก็ได้นะคะ จากม่อนอิงดาวหรือว่าน้ำว่าขับรถก็ได้เหมือนกัน
왠지 쌉쌀해. 근데 또 달콤해. 내가 지금 다크 초콜릿을 먹고 있는지 곁에 있으면 녹잖아. 말 한마디에 흐르잖아. 난 네가 참 좋아. 넌 나의 초콜릿 초콜
เป็นแบบบรรยากาศแบบเปิดมากๆแบบดี จริงๆที่นั่งตรงนี้ก็สามารถนั่งได้ตลอดแต่ว่าถ้ามีแดดปุ๊บก็กริบ <laughs> คาปูชิโน่ร้อนแล้วก็โกโก้ร้อนนะคะ รับกับวิวมากๆ
넌 나의 초콜릿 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 달콤한 나의 표현이 서툰 것도 잘못인가요? 나 차가운 도시에 따뜻한 여잔데 그냥 좋아한단 말도 안 되는가요? 솔직하게 난 말하고 싶어요. 사라져 아니 사라지지 마. 내 맘을 보여줘 아니 보여주지 마. 하루 종일 머릿속에 네 미소만. 우리 그냥 한번 만나볼래요. 나 오늘부터 너랑 썸을 한번 타볼 거야. 나 매일매일 내게 전화도 할 거야. 밀가루 못 먹는 나를 달래서라도 너랑 맛있는 걸 먹으러 다닐 거야. 난 sweet한
นี่นะคะก็คือตากล้องผู้เสียสละให้น็อตนั่นเอง <laughs> ใส่แมสแทบไม่ทัน อันนี้นะคะก็คือไร่ดอกเก๊กฮวยนะ คือมันก็ดูเล็กนะ ในความรู้สึกแต่ถามว่า เออมันก็ถ่ายได้หลายมุมเหมือนกันนะคะ ก็ค่าเข้าอยู่ที่คนละสามสิบบาท ผู้ใหญ่สามสิบเด็กยี่สิบ เมื่อกี้ตอนถ่ายเขาก็ให้ดอกนี้มาเป็น prop ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็เดินทางยากนิดนึงเรารู้สึกว่ามันยากนะก็ ค่ะทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้เราไปถ่ายรูปกันแล้วน็อตรู้สึกว่าลมเย็นตีน็อตมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาหา น้ำซุปร้อนๆกินกัน นั่นก็คือ ก๋วยเตี๋ยว ขอแบบชามเดียวเบาๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมากินหมูกระทะกันได้นะคะ อันนี้มันอยู่ตรงข้ามกับม่อนอิงดาวเลยนะแบบ ไร่ ไร่ผอดอยปะอ่านงี้ปะ พ่อพ่ออ่านว่าอะไร
ห่อดอย
ไร่ผอดอยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวโกเด้งนะคะ อืม อืม นี่ของพ่อก็จะมีผักเนาะ ส่วนนี้ก็ชัดเจนว่าของน็อตนะคะโนผัก จากเลือกไวน์มาสุดท้ายจบที่ตู้เบียร์ถ้าจะเรียกเป็นโฮมสเตย์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วมั้ง เนี่ยเรามีประชากรที่จะอยู่ร่วมกับเราคืนนี้แบบเยอะมาก มีเต็นท์มีเป็นแบบ โดมกลมแล้วก็มีเป็นแบบบ้านที่เราพักนั่นเองแล้วแล้วเราก็กลับมารับลมเย็นชมวิวกันนะ นี่ค่ะหมูกระทะที่เราได้นะคะหนึ่งชุดสี่ร้อยบาท ก็จะได้มาเป็นผัก นี่ค่ะ กุ้งไส้กรอกปลาหมึกปลาหมึกหลอดนะ เขาอะก็คือตอนที่เช็คอินเราก็จะแจ้งเขาว่าจะเอาหนึ่งชุดเนาะแล้วก็เดี๋ยวสักพักเขาจะเอาอันเนี้ยมาวางไว้ให้นะคะพร้อมคิดตังค์ แล้วก็ถ้าจะตั้งโต๊ะให้โทรไปหาเขาเมื่อกี้เราโทรไปหาเขาแหละ พ่อไม่สามารถนั่งได้เพราะว่าควันมันก็จะเริ่มไปทุกทิศทุกทาง เราต้องมายืนในฝั่งที่ไม่มีควันนั่นเองค่ะ เป็นมื้อแบบยืนกิน
นั่งแล้วก็ต้องแบบ
นั่งไม่ได้ไม่งั้นแบบมันจะ กินจนเตาไหม้ <laughs> อืม พ่อกินเข้าไป นี่พอโทรเรียกเขามาเก็บเตานะคะ เขาก็จะเก็บแต่เตาที่เรากินแล้วก็ ส่วน ถ่านตรงนี้เขาก็วางไว้เผื่อว่าเราต้องการอิงว่าเวลาหนาวนั่นเอง นี่ค่ะวิวกลางคืน ส่วนทางซ้ายเนี่ยจะเป็นของม่อนอิงดาวหมดเลย นะคะ ส่วนไปรอบๆตรงไกลตรงนู้นนะคะหรือจะเป็นตรงนู้นก็ตาม หรือจะมาเป็นตรงนี้ก็จะเป็น ของที่อื่น รีวิวหลังอาบน้ำนะคะ หนาวมา
แล้วกินเรื่อยๆอยู่
ก
อืม
ก็คือว่ามันมีเครื่องทำน้ำอุ่นแหละ แต่ว่าน้ำอุ่นน่ะ มันก็อุ่นขึ้นมาหน่อยนึง คือจริงๆ ถ้าถ้าเอาน้ำที่อยู่ตรงก๊อกอะ คือเย็นแบบจับใจอะ
หน้าชาหมดเลยอะ
เออ คือล้างหน้าแปรงฟันคือฟันชาหน้าชาไปหมดเลยอะ อยากได้น้ำที่มันร้อนหน่อยก็อาจจะต้องอาบกลางวันไปเลย แล้วก็แบบกลางคืนคือแบบหยุดอะ อืม เพราะฉะนั้นก็เตรียมเตรียมใจนะคะ ถ้าเกิดมาช่วงแบบหนาวๆ คือไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ไง คิดว่ามันจะอุ่นกว่านี้อีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย